อ่ะค่ะวันนี้ค่ะ ทั้งสามคนมาในเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาเรื่อง Friendshit Forever ครับเพื่อนสนิทพิษสหายครับ
Friendship Forever ค่ะ พิษสหาย
ใช่
ค่ะ
ใช่
ชอบชื่อเรื่องมากเก๋มาก Friendship Forever
คือ เนื้อคำพูดมันแบบดูเล่นคำดูอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ก็เรื่องนี้เกี่ยวกับเนี่ยครับ
อืม
ผู้หญิงทั้งสองคนนะครับ ก็
ค่ะ เป็นเพื่อนกันที่เคยรักกันแล้วก็เชื่อใจกันไว้ใจกันสุดๆแต่ว่าวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
เป็นเพื่อนกัน อืม
ก็เลยตามชื่อเรื่องค่ะ Friendship
ใช่
Friendship เลย
มัน feel เหมือนแบบ หักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบล้างแค้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ ก็จะเห็นใน trailer บ้างแล้ว
แต่ว่าล้างแค้นไม่ได้แบบใช้แบบใช้ปืนใช้อะไรใช้ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย
เออ
มันเป็น แบบ another level
เราก็เลยต้องไปเป็นอาวุธให้เขาอะครับ
เราไม่อยากเป็นเลยมั้ง
เพราะเรามีของอะครับเพราะอะไร
เราดูอยากเป็น
ใช่ครับ คือมีดเนี่ยมัน
รำคาญมันอะทำไงดีอะหนูอยากกลับบ้านแล้วอะ
ฮะ เรารำคาญหนูแล้วพี่
รำคาญมึงอะค่ะ
พี่เป็นคน
รำคาญหนู
ที่จริงใจที่สุดในการสัมภาษณ์
พี่รำคาญหนูเหรอครับ
ไม่อยากแบบยืนอยู่ตรงนี้กับมันแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวน้องเขาน้อยใจไป
ใช่ปกติเขาใช้มีดกันใช่ไหมครับมีดไม่แน่ใจว่ายาวกี่นิ้ว
ค่ะ พี่นิว
เข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องแล้ว
ขอโทษขอโทษนะคะขอโทษขอโทษด้วยค่ะขอโทษจริงๆไอ้นิวออกไปก่อนดิ
อยู่รอเล่นเรามาโอเคเรื่องนี้
ใช่ใช่ แซ่บแค่ไหนดูจากเสื้อทั้งสองคนเลย
แค่ไหน
เสื้อผมแบบอย่างเรียบร้อยเลยอย่างจะเรียบร้อยเลย
อ่า
ถามบ้างเหรอ
ตอนแรกมุกคิดว่าอันนี้คือแบบโป๊มากโป๊พอเจอพี่แพท ได้อยู่อันนี้คือเบา
ไม่จริงๆคติประจำใจก็คือ
ค่ะ
เราเก่งไม่เท่าเขาไม่เป็นไรเราต้องโป๊กว่าเขาให้ได้
อันนี้ขออันนี้
พอกันค่ะสองคนเชิญ
อันนี้ขออนุญาตพี่หรือยังเนี่ยใส่ชุดนี้
ขอแล้วขอพี่ด้วยพี่
อ้าวมึงไปคุยกันสองคน
อ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่ะสำหรับมุกคือแบบพลิกบทบาทมากค่ะเพราะว่ามุกไม่เคยเล่นเรื่องที่ออกแนวแบบร้ายๆฟาดฟันเลยมุกเล่นมาแต่แบบ
อืม
romantic comedy ซะส่วนใหญ่ค่ะอันนั้นก็เป็นแบบช่องที่ถนัดอันนี้คือทางที่ไม่ถนัดก็เดี๋ยวต้องแบบทำการบ้านเพิ่มอีกเยอะเลย
ใช่
ใช่
ส่วนนิวในชีวิตจริงอาจจะถนัดอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยมีผลงานอะไรที่มันแบบรุน
ออกมาเป็นประจักษ์
เอ้ยรู้ได้ไงวะ แพทรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่นิว
อันนี้เคยเพิ่งเคย
พี่นิว
อันนี้คือเพิ่งเลิกเคยเพิ่งเรื่องร่วมงานกับแพท
อะไรลิ้นเป็นอะไร
ตื่นเต้นไง อันนี้
ใช่ใช่เพิ่งร่วมงานด้วยกันครั้งแรก
คือเคยเพิ่งร่วมงานกับแพทครั้งแรกแต่ว่าแพทคุยกับนิวคือแบบนิวว่าเอ้ยสวัสดีแพทสวัสดีนิว
อ้าวยัง
คุย
เออคุยกับหมาคนละ
คุยกับหมา
คุยกับหมาดี
เสียง
คุยกับหมาคุยดีดีผมเลยบอกว่าผมอยากเป็นหมาเลย
ค่ะ
<laughs> คุยกับหมาดีดี นี่คือการร่วมงานกับแพทครับ
เอ็นดูแต่ว่าเขามีซีนแบบ love scene กันตั้งแต่วันแรกที่เจอ
เออ
ใช
ใช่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 พี่กูบอกว่าให้ทำลายกำแพง
่
ทำลายเกิน
บอกว่า
กำแพงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ทำไม ในรถอะแม่
หิน
<laughs>
ในอุณหภูมิ40องศาน่ะ
ใช่
ร้อนแบบโมโหอะมันหงุดหงิด
งดหงิดอากาศ
หงุดหงิดมึงอย่างเงี้ย
เอาไง
นี่ไงเราอ่ะ นี่ไงเราอ่ะ บิวอะเราบิวอ่ะ
เห็นปะ
เหนื่อยแล้วอะ
ปะคนกันเองสนิทแล้วไง
จริง ๆ แล้วก็เราจะถามว่าจริงๆจะถามว่าเรื่องนี้หนักใจอะไรกันมากที่สุด
หนักใจอะไรมากที่สุด
หนักใจแบบเพื่อนร่วมงานค่ะ
อาจจะได้คำตอบในระดับ
หนักใจแบบค่ะเออ
ตอนนี้ได้คำตอบแล้ว
แต่ทุกคนชี้มาทางนี้เนาะบอกให้ลุงอ่ะแต่ชี้มาทางนี้
พี่สงสารนิวมากเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะสนุกแหละเพราะว่าทีมงานจริงๆแล้วคือเราไม่เคยเล่นด้วยกันแต่ว่าเคยเจอกันมาบ้างอยู่แล้วครับกับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มุกเองนี่ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยกับน้องบุญที่แบบเพิ่งมาใหม่ก็เป็นแบบคนที่
ใช่ ค่ะ
friendly กันมาก
เออน้องบุญเออบุญโอเคเลยแบบว่า
ใช่น่ารักมาก
ใช่
น่ารักมาก nice มาก
จริง ๆ อย่างเรื่องเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีความพลิกมาลายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไลน์ให้เห็นแบบไม่ไลน์แบบตั้งใจให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ลายแบบ ชัดเจน
ให้ทราบร่วมไปพร้อมๆกันกับคนดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
แจ้งให้ทราบก่อน
ค่ะ
อันนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่
เลย
ป๊าด
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว
คิดว่าจะเป็นปีหน้า
อ่า
ปีเดี๋ยวเขาจะถามอีกปีหน้าแล้วมึงมาขึ้นปีนี้ทำไม
ก็แบบไม่รู้อ่ะ
ไม่กูจะสัมภาษณ์จบไหม
ใช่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  เออ
ถ่ายในปีนี้
อ๋ อ
อ่าเออถ่ายทำปีนี้
ก็จะได้มีอัปเดตให้แฟนๆได้เห็นภายในปี
เอาไม่ครับถ้า
ไม่เขาอยู่แกรมมี่จริงป่ะคะ
นี้ อยู่มานานแล้วด้วย
เขาซื้อตัวมาเธอเขาซื้อตัวมา
อ๋อเป็นน้องใหม่ที่เซ็นเข้ามาพร้อมบุตร
พูดไปเรื่อย
ใช่
ใช่อันนี้
เหมือนเขาซื้อนักกีฬาฟุตบอลอะไร
ใช่เพิ่งเข้ามา
เด็กใหม่ล่าสุด
อย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็ต้อง
แต่นี่เขาบอก
แต่เป็นกองไหนไม่รู้
มาแล้วนะว่ามุกวรณิตนี่คือลูกของคุณนิวเลยนะ
ใช่เออก็พี่นิวไปสัมภาษณ์วันก่อนว่าแบบ
อ๋อ
พูดเองนะเนี่ย
อยากได้มุกเป็นลูก
เหรอ
เออใช่
จำไม่ได้ขอโทษทีอ๋อใช่เขาถามว่า
พี่ ค่ะในค่าย
เตมีเจมีไนน์เป็นลูกแล้วนิวอยากมีใครเป็นลูก
ค่ะ ค่ะ
นิวเลยบอกว่าน้องมุกครับ
เออทำไม
นี่
แค่กลัวเขาจะจับมือกันไหม
ฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อะไรนะคะ
เขากลัวว่าเขาจะแบบ
เขาเป็นครอบครัวเขาจะจับ
เขาจะทำอะไรก็ทำเลยตามสบาย <laughs> เอาเลย
เราพร้อมสู้หรือเปล่าเรา
ไม่ฮะ
บรรยากาศในกองถ่ายอาจจะแบบ
หนูอยากกินข้าวเงียบๆนี่อะไรใครทิมอะไรเนี่ย
ก็วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าจะได้เงียบ
ไม่น่าจะได้
มุกว่าเรื่องเนี้ยต้อง
ใช่
วัน
สงสารพี่แพทค่ะเพราะว่าทุกคนจะเป็นแบบเออ
อ่า
แบบ extrovert ขั้นสุดอย่างเงี้ย
จะ extrovert เหมือนเป็นแก๊งรวมตัวคนสมาธิสั้นอยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่
ใช่เหมือนแบบเรื่องนี้ไม่เคยพูดกันจบเลยแล้วมันไปเรื่องใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบ
ยังไง
ฮะ อ่ะ
ยังไงนะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้อะไรเลย
แสดงว่ากว่าจะปิดกล้องนี่เราน่าจะได้หลายเรื่อง
ค่ะ
<laughs> หนูกลัวจะไม่ได้อะไรเลย
แต่จะรอติดตามในโซเชียล
ค่ะ
อ๋อ
ว่ามีอะไร ลองฟ้องโซเชียลดู
ลองฟ้องอ๋อเฮ้ย
ให้โซเชียลลงโทษเขา
มีประโยชน์ว่ะ
พี่นิวเงียบเลยทีเนี้ย
<laughs>
ฟ้องได้เลยฟ้องได้เลย ผมไม่ได้อ่านอยู่แล้วฟ้องได้เลย <laughs> ไม่เล่นไม่เล่น
แล้วเราก็จะมาเจอกันตามวงเสาร์
อะไรนะครับ
ถ้าไม่ได้อ่านก็จะมีคนมาอ่านให้ตามวงเสาร์
อ๋อ
อ่ะ ฝากเนี่ยค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับกับเรื่อง Friendshit นะครับ
Forever
Friendship forever
Friendshit Forever ครับผมเพื่อนสนิทพิษสหายครับก็เรื่องนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอนเพราะว่ามีแพชญานิชครับแล้วก็
ฮะ
ใช่แล้ว
<laughs> มีมุกวรณิชด้วยครับ
โหเหรอ
ครับผมแซ่บ
คุณการันตีด้วยพวกเราเหรอ
แซ่บแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ะ
20:30นะครับทุกวันจันทร์อังคารครับผม
ยังไม่มายังไม่มีค่ะ
ฮะ
<laughs> ยังไม่มี
ยังไม่เริ่มเลยนะ